โอเค แล้วนี้เราจะลองถอยเข้า ช่องว่างด้านซ้ายนะครับ แต่ถ้าคันหน้าเป็นคันนำ คันนี้จอดข้างหน้าเป็นรถกระบะล่ะ นะเราก็ใช้สูตรเดิมเนาะ เข้าไปชิดๆท้ายเสมอ ดูจากกระจกมองข้างซ้าย ท้ายเสมอคือแค่ไหน เดี๋ยวเราลงไปดูกัน ท้ายเสมอคือแค่ไหน ดู อันนี้เสมอกันไหม ไม่นะ ลองดึงมาดูนะ นี่ท้ายเสมอกันเท่ากันเป๊ะเลย อ่าสังเกตอะไรจากรถดีล่ะ กระจก ถูกระจกมองข้าง สังเกตกระจกมองข้างนะ อยู่ตรงมือจับเปิดประตูของรถกระบะ อ่ากระจกมองข้างซ้ายใกล้เคียงกับมือเปิดประตูรถกระบะ อันนี้เป็น Isuzu D-Max นะตอนเดียว เออมันก็กับแคปกับสี่ประตูมันก็เท่ากันนั่นแหละเนาะ อืม หน้ารถก็อยู่ตรงล้อ กระจกอยู่ตรงมือจับ กระจกอยู่ตรงมือจับ อ่าเริ่มเลย ก็ สังเกตถอย เบรกมือไม่ได้ใช้อยู่แล้ว เลี้ยวซ้าย ซ้ายดูเหมือนเดิม ดูเสาสามหรือไฟหน้าซ้าย มาหนึ่งสอง สามอืมไฟหน้าซ้ายได้แล้ว ส่วนนี้เราก็ ทำล้อตรงเหมือนเดิมหนึ่ง สองล้อตรง อันนี้มาดูข้างข้างซ้ายเนาะ ตืดตืดตืด ไหลไปไหลไป อ่าบังกันแล้ว ก็ใช้สูตรเดิมแต่กะระยะเอาประมาณแบบนี้ดูก่อน เนาะเสาเอรถกับมุมท้ายแล้วกระบะคันหน้า อีกหน่อยก็ได้ครับเห็นนะ ตัวนี้ก็ เลี้ยวซ้าย ปล่อยเบรกไปต่อครับ รถไหลเข้าแล้วเหมือนจะลึกเกินไหมเนาะ รถไหลเข้าแล้วนะครับ โอเค เพิ่มโง่ตัวดู ท้ายรถเหมือนจะติดฟุตบาทก็พอก่อนเนาะหยุด นะ อืมแล้วก็ สเก็ตด้านหน้าเนาะ เลี้ยวซ้าย ชะโงกตัวดูกะระยะ โอเค คือเราตรงกันหนึ่ง สอง เกียร์ว่างเบรกมือ แล้วลองไปดูกัน ข้างหลังพอมีพื้นที่ว่างอยู่เยอะเลย ข้างหน้า มีพื้นที่ว่างอยู่ประมาณสักครึ่งเมตรได้ เราควรถอยมีระยะห่างจากข้างหน้า โอเค สังเกตขอบกระจกดำๆเหมือนเดิมเนาะนั่งพิงปกติ โอเค ถอยมาชะโงกตัวดูไว้ ดูข้างหลังดูข้างหน้า โอเค เห็นป้ายทะเบียนแล้วแหละ เห็นป้ายทะเบียนแบบเต็มๆแล้วกัน เห็นป้ายทะเบียนแบบเต็มๆแล้วนะ โอเค เห็นป้ายทะเบียนเต็มๆแล้วเราจะนั่งพิง ชะโงกตัวดูนะครับ อ่าใส่เกียร์ว่างเบรกมือ ลงมาดูกัน ข้างหลังก็มีพื้นที่ ประมาณเมตรกว่าๆนะหรือเมตรหนึ่งนะ ข้างหน้าล่ะ ข้างหน้ามีพื้นที่โอ้กว้างเลย นะครับ อ่าเมื่อกี้เราสังเกตขอบกระจก แถวตรงนี้ ขอบกระจกแถวตรงนี้เนาะ กับ ขอบป้ายทะเบียน ตรงนี้ เดี๋ยวลองเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาสุดแล้วเดินหน้าออกเลย ดูที่พ้นไหม อ่าแล้วก็สเกียร์สเกียร์เดินหน้าสเกียร์ดี เบรกมือลงแล้วอ่าเลี้ยวขวาหมด ปล่อยเบรกครับตืดตืดตืด อืมถ้ามันไม่พ้นมันก็โดนเลยเนาะ เออ เฮ้ย ดูเหมือนไม่พ้นนะ อ่าเราก็ใส่เกียร์ดีเบรกมือ ลงไปดูกันก่อน โอเคระยะห่างพอใช้ได้ นะครับ ก็คือขอบกระจก ดำๆนะ กับขอบป้ายทะเบียน อ่าเราเลี้ยวขวาสุดอยู่แล้วเนาะปล่อยเบรก อ่า ซื้อ อ่าใส่เกียร์ เอ็นเบรกมืออีกครั้งหนึ่งเราไปดูกันเป็นไง ระยะห่างประมาณนี้ใช้ได้ไหม นี่ครับ อ่า ห่างประมาณฟุตกว่าๆเนาะ ก็ปลอดภัยดีไม่โดน ใส่เกียร์ดีเบรกมือลง เคลื่อนตัวรถออกไป เคลื่อนตัวรถออกมาจอด นี่ขั้นกลางระยะลองถอยของ ก็มีกระบะเป็นคันนำ